เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะวันนี้เราพบกับช่องพุทธเกษตรHomdin Channel เนาะค่ะเนาะค่ะขับประกันคือเก่าค่ะอันน้องวัวน้องควายออกไปผูกตอนเช้าๆเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เป็นเส้นทางเก่าที่คุ้นเคยเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้เราก็สิไป สวนหวยหรือว่าหน้าหวยของเราเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ข้างล่างข้างที่เราเคยเลี้ยงกะ เพิ่นก็สิเริ่ม ไถเริ่มหยังแน่เนาะค่ะเนาะเราก็เลยเอาไปเพิ่นไปปลูกปล่อยไว้ใน อ่าอยู่สวนหวยหรือว่าหน้าหวยของเราเนาะค่ะเนาะ ลุงบัตรกำลังเอางัวไปทางโน้นไปก่อนค่ะเนาะ เอาน้องควายตามไปเนาะจ้ะเอาไปแล้วหน่อยพาลูกไปเร็วค่ะเร็วเร็ว ไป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  นี่ค่ะ ค่ะกะแต่สิยากไปหนาเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สิ ไถไห้ไถนานี่ค่ะเพิ่นก็ไถสิเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะทางฝั่งนี้เนาะจ้ะ นี่ค่ะ ไปไปหน่อยไปไปไป ค่ะ สิเริ่มยากกันเนาะค่ะเนาะมีหมองปล่อยเพิ่นเลี้ยงเนาะค่ะไปเร็ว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  เอาก็เอาเพิ่นมาไว้หวยคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ก็สิหาหญ้าหาหยังให้เพิ่นกินเนาะค่ะอามาแจ๋วมาไปไป ค่ะ ไปแจ๋วแววไปนี่ค่ะเนาะ เส้นทางนี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเขาเคยไปประจำอยู่แล้วค่ะ เวลาเพิ่น หว่านข้าวหว่านน้ำแล้วเนาะค่ะเนาะเฮาก็ สิไป หน้าหวยหรือว่าสวนหวยของเฮานี่ค่ะ ก็จะพาเพิ่นมาเส้นทางนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ไปแล้ว ก็สิหา หญ้ากินหญ้าแหน่จักหน่อยแหละเนาะค่ะ ก็อาศัยหญ้าที่เฮาปลูกไว้ ค่ะ ให้เพิ่นได้กินเนาะค่ะเนาะ ค่ะเอาไปแต้วแหววไปไปไป ไปหน่อยไปหน่อยนั่นนั่น ไปไปเดินไปในทางเลย ยางทางยางทาง ค่ะเนาะ ไปในทาง ไปหอสวนเขาเลยก็ง่ายอยู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ไปกัน ไม่ไม่แน่ก็สิเป็นแบบ ตื่นตื่นแน่เนาะค่ะเนาะค่ะ แต่เดี๋ยวไล่ไล่มือเพิ่นก็สิสิ้นเนาะค่ะเนาะก็สิไปง่ายแน่เนาะค่ะเนาะ ค่ะเอาไปแต้วแหววเร็วๆค่ะ น้องงัวเพิ่นไปหอยไก่แล้วเนาะค่ะเนาะลุงบัตรเพิ่นไปเพิ่นเอาน้องงัวไปเนาะค่ะ บาย แม่หันแม่นี่ได้แต่แววสิถือแสแล้วบ่ทีนี้มา นี่ อืม บ่สิพาไปหน้าหวยเฮาหน้าหวยเฮาพันได้ไถเนาะค่ะเนาะ สิไถสารแหน่จักหน่อยเพิ่นได้กินหญ้าเนาะค่ะ จักหน่อยหนึงเนาะค่ะ อ่าพ่อ อ่า ยืดเวลาออกไปในจังหน่อยเนาะค่ะเนาะค่อยไถที่หลังเนาะค่ะ นี่ค่ะ ให้เพิ่นได้ หญ้ากินหญ้าหยังแหน่ต้นนี้ก็ หน้าอื่นเพิ่นก็เริ่มไถแหน่เนาะค่ะของเฮาเอาไว้ที่หลังเนาะค่ะเนาะ เอาไปเลี้ยงน้องวัวน้องควายเฮาก่อนจัก อาทิตย์สองอาทิตย์เนาะจ้ะนี่ค่ะ หน้าเฮาก็อยู่สูงแน่เนาะค่ะเพราะว่า อ่าหนาวมากอะ สิฝนตกก็สิแบบว่าหงสาแน่เนาะค่ะประมาณนั้นเนาะจ้ะ เราก็สิได้เลี้ยงน้องวัวน้องควายแน่จักอาทิตย์สองอาทิตย์เนาะจ้ะไป มาหอดหวยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ก็อยากพาลูกเพิ่นลงน้ำก่อนเนาะแต่แหววกับแม่เพิ่นกับครอบครัวเพิ่นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มาหอดหวยแล้วนี่หวยน้ำกะ บ่หลายเป็นไดแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะฝนก็ลงมาแค่ เทื่อหนึ่งสองเทื่อเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เอาเร็วๆเผาลงเผาลงเร็วๆสิเลยไป ไปเพิ่นไปนานค่ะเนาะเพิ่นหิวน้ำลงไปในห้วยเนาะค่ะ เอาไปไปไป เดี๋ยวเราเขากินน้ำเนาะค่ะเนาะ อ้าวรีบกินแต่แววเอ้ยค่ะหิวน้ำเนาะค่ะเนาะ กินน้ำยังกับมาสู่กินน้ำห้วยเพิ่นว่า ค่ะ เพิ่นก็น้ำคลองก็คุ้นๆเนาะค่ะเนาะ น้ำห้วยนี่ค่ะแต่แววเพิ่นก็สิมาค่ะมา มาห้วยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อ้าวอีหลารีบกินเร็ว ค่ะ อ่ากินแล้วก็ไปได้แล้ว ยังบ่อิ่มอีกเนาะค่ะเนาะกินต้นเติบอะ บ่ทันอิ่มอ่าไปแล้วผุนแม่ไปทางผุนแล้ว ทางผุนน้องงัวเพิ่นก็ ฟังพุ่นเนาะค่ะนู้น ก็สิมีน้องงัวเนาะค่ะเนาะเพิ่นเอามาปล่อยคือกันเนาะค่ะทางผุนเนาะค่ะ ไปแต่แววไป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 หน่อยไปพาลูกไปเร็ว ไปกินน้ำมาอิ่มอีกแต่แวว กินมันหันแล้วก็กินมันนี้ ไป เอาแววจะกินน้ำก็กินเร็วๆเขา ไปไป ไปหน่อยป้าไปหน่อยป้า ลุงบัตรถ่ายอยู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ไปไป ค่ะมาหอดปลา ทางทางค่ะริมห้วยเนาะจ้ะเนาะ อ่าไปไปไป ค่ะฝนตกไล่มือแล้วเฮ็ดบ่ออกบ่ ค่ะ บ้านได้เบิ่งแล้วเนาะ ไปไป แห้งเนาะค่ะเนาะ ค่ะถึงว่าสิตกก็ว่าแห้ง ตกถ้ามาแห้งๆก็เทื่อเดียวเนาะค่ะเนาะ นั่นก็เล็กๆหน่อยๆนะจ๊ะ ไปใบใหม่ก็กำลังหล่นหลายหลายเนาะค่ะ นี่ค่ะ ใบใหม่หล่น ไปไปไป ไปแต้วแหววไป ค่ะ ไปหน่อยเร็วๆเข้า งัวหอดต้นแล้วเนาะค่ะเนาะลุงบัดเพิ่นเอาไป เหลือแต่น้องควายเนี่ยค่ะแวะโน่นแวะนี่ เห็นหวยก็อยากแวะหวย ไปไป ใบใหม่เพิ่นถือฝนเนาะค่ะเนาะเพิ่นถือน้ำฝนเพิ่นก็แตกใบอ่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ใบใหม่ข้างๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แตกใบอ่อนค่ะ สีสวยเนาะค่ะเนาะใบยังกับบ่หูซื้อเพิ่นเนาะค่ะ ค่ะไป ไปเลยไปเลยหอดแล้วเนาะค่ะเนาะไก่ไก่หอดสวนเนาะล่ะ ไปเร็วเร็ว ค่ะป้านี่ค่ะก็เคยเฮ็ดเคยออกเนาะค่ะเนาะ ฝนตกซ้ำนี่ก็ตอนแรกๆก็พอซุ่มอยู่กับ ตกหายแห้งมาเทื่อเดียวมือเดียวเนาะค่ะเนาะ นั่นก็บ่ตกเนาะค่ะ ป่าก็คือสิคงแห้งอยู่คือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะ ต้องตกอ่าซ้ำกันแน่ ถึงจะสิได้มีเห็ดออกเนาะค่ะเนาะ เราก็มาฮอดสวนหวยเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะเนาะค่ะ นี่ค่ะ ฝนเริ่มอ่าตกมาอ่าบรรยากาศกะท้องทุ่งก็มีสีเขียวให้เห็นเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเราก็ปล่อยน้องงัวน้องควายหากินตาม ท้องทุ่งเป็นอิสระของเพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ค่ะ บรรยากาศมื้อนี้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ สดใสแห้งเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ค่ะ นี่ค่ะ ท้องฟ้าก็บ่มีเมฆเลยเนาะค่ะเนาะคาดว่าสิฮ้อนคือเก่าเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ น้องควายเพิ่นก็ออกหากินเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ไล่หยอกไล่กันค่ะน้องวัวน้องควายเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะค่ะก่อนจบคลิปเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะให้ช่องของเฮาค่ะพุทธเกษตรHomdin Channel ค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาในคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะค่ะเนาะค่ะสวัสดีค่ะ